มึงจะมาบังกูหาพ่อมึงเนี่ย
คัดอย่างรวยอ่ะซื้อของอย่างเยอะอะ
ไม่ได้หาพ่อ
แต่เล่น เหมือนเป็น super item ให้พวกเราอ่ะ
ไอ้เหี้ยมัน มึงเอาทูมาให้กูเติมดีกว่าเอาง่ายๆอ่ะ
การ์ด ยิงให้โดนดิ
โอ้ยยิงไม่โดนอ่ะ
ปืนเนี้ย10 นัดปืนเนี้ย10นัด
เฮ้ยเอาปืนอะไรก็ได้ที่โหดมาดิไอ้กัดจังโกะ
ได้
กลายเป็น super item สำหรับคนที่ไม่
จะไปดิ
เอาดีๆด้วยเอาแบบโหดที่สุดอะ
เติม
โอ้ยจะเปิดพัดลมอัดทำไมเราอัดไมค์ทำไมเรามา
ไปขึ้นล่างสองเลยตัวผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งลูกซองหนึ่ง ส่วนตัวผู้หญิงไปซ้ายล่าง
ไอ้สัตว์
ตายครับ
นาน
จับไปซะคราวนี้บุกอะไรบอกมาเลย เออไอตัวลูกซองอ่ะเออเห็น
ดี
เออ
แล้ว
บุก
เมื่อ
ยิงทะลุ
บุก
กี้กูออก
เลย
ซี
มามั้งออกมายิงกูเลย
ไปปืนโหดมาแล้ว
เหี้ยกัน
แต่มันรู้สึกนิยมที่ลงปากไปได้ยากมัน
การ์ดไหนเอามาดิ เหี้ยการ์ดเกาะยางการ์ด
เก็บเสียงของกู
ลงมา การ์ดไหนการ์ด
เรียก ไม่
ดูเรื่อง
เอา กูไม่แม่นลูกซอง
แล้วมึงโยนมาให้หาพ่อมึงเนี่ย
ก็มึง request อ่ะ
โอ้ยเหี้ยกูตกใจจังเลย
อุ้ยปาระเบิดโดนด้วย ฮะ มันใหญ่เกินอ่ะรอโตวันนี้ก่อน
เขาเรียกอ้วนผิวเลยนะมึง
ไม่เปลี่
โอ้โห
การ์ดถือปืนดิ
ยน
การ์ดโอนการ์ด
แม็กถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว
แอบอยู่อะแอบอยู่อะแอบอยู่ข้างกำแพงขวา
การ์ดใช้ปืนดิ
โอ้ยเหี้ยลีลา
บอกอะไร
ตัวล่างตัวนึงตัวผู้ชายโดดลงไปยิงขวา
ทิ้งพกมาเลยไม่ต้องใช้พกเลยการ์ด
แล้วมึงจะเนี่ยปัญหามาอยู่ตรงที่ฟุกมึงเอาอาร์คไปแล้วมึงทำอะไรก็ได้
โอ้โหระยะแค่นี้แม่งยังเล็งอ่ะ
เฮ้ยซ้าย
นั่นแหละ ดีที่สุดก็คือการตาย
การ์ดไม่ต้องเล็งเอ้ยการ์ดไม่ต้องใช้พกก็ทิ้งพกไปเลย
เออไอ้ฟุกแม่งเอาพกมาทำไมก็ไม่รู้
พ่อมึง
เอ้ยไม่ให้พกค่ะ
เอ้าเออมึงก็เล่น
ร้อนแล้วร้อน
ลูกซองมีแต่
ซองมาดิ เฮ้ยมีคิดป่ะยืมคิดหน่อยดิ
มี
เออคิดว่าเรียกว่าหาคิด
หมดแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยมึงพูดน้ำข้อมึง
เฮ้ยมันมาแล้วเพียงแค่ โอ้ปืนนี้ยิงค้างได้ไม่ต้องคุมเลยโคตรนิ่งอ่ะ
นิ่งเหรอกูเห็นสายชิบหายเลย
มึงเล่นไม่เก่ง
เอ้ยมันมาเอ การ์ดยิงอะไรอ่ะ
เออ
นั่นน่ะตัว
ฮ่าฮ่าเก็บอ่ะเก็บอ่ะที่ยังไม่ยิง
การ์ดยิงหน่อยอ่ะ
โอ้โหอาร์คสองกระบอกจริงๆเอาพีพีได้ไหม
โอ้ยโดนนัดหนึ่งโดนนัดหนึ่ง
การ
<laughs>
เอป่ะ
<laughs> ถล่มแม่งเลย
อุ้ย นี่ ไปวางเอกัน เสน่ห์หมาสัญญาแมวหมายความว่าไงอะหนูอะ
เหลือ71 นะเล่นเป็ดละ
แมวสัญญาอะไรไว้อะ
ไปด้วยกันดิการกับฟุกอ่ะ การไปเอทำไมคนเดียวเนี่ย
โอ้ยไม่ตาย
รู้อยู่การเล่นยังไง
นี่ไง
<laughs>
มีที่โนที่ไหนอะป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 ะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครปาระเบิดป่ะ
ไม่นะไม่ใช่กูอะ
งั้นแปลว่ามันปามา
อุ้ย
เวลา
เฮ้ย
ไปวาง130
โอ้ยถล่มแม่งเลยเอาเลยเอาเลยไม่ต้องลงไม่ต้องนะไอ้แม็กไอ้อัน
ไปดักล่างมันแบบ เฮ้ยไอ้นี่มัน การ์ดถ้าแพ้นะ
โอ้ มันใกล้ตายแล้วไอ้กันเอาดิลงล่าง
โอ้ย
โอ้
ออกมายิงอ่ะ
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
มันโปรนะ
All right, let's move out.
ซื้อยาอีก
ยาริส
การ์ดเอามาเล่นดิเอ้า ยังอีกแม่งไอ้ติดเหี้ยการ์ดแม่งติดเล่นไงเหี้ยแทนที่ไปช่วยบวกอะไรแม็กเหี้ยแม่งเสือกมาเอาพกไล่ยิงเหี้ย
เล่นโพก มันนึกว่าจะชนะไง
ทำไมพอเก็บเสียงพกเสร็จแล้วโยนทิ้งแล้วมันไอตัวเก็บเสียงมัน
Fire in the hole!
ถามตะแปะมึงดู
ผีหลอก ผีหลอก มันระเบิดสูตรลอยมาแล้ว
โอ้โหเองเนี่ย
Headshot.
โอ้พกบอมบิน
เหี้ย โปรตายคนแรกเลย
มีอีกตัวนึงอ่ะไอ้
แน่ใจ มันโปรหมดเลยนะเว้ย
ลูกซองอ่ะ ไม่สองตัวโปสองตัว
ใช่เหรอ
Chain headshot.
ตาย
โอตายแล้ว เมื่อกี้เห็นแบบตรงนี้เหรอ
อีกตัวนึงโปอ่ะ ระวังด้วย
อย่าแล้วนะอย่าหยุดจ้ะ ว่าอยู่เอว่ะ
ไม่ทันแล้ว
Bomb has been planted.
เดี๋ยวดูถังขยะให้
แล้วเข้ายาวแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเฝ้าบีแล้วกัน เดี๋ยวกูเฝ้าเอแล้วกัน
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยมาไม่ให้สู้ไม่เสียงเลย
การโหดดิ
มาไม่ เล่นละหนึ่ง
แซงกูละมั้งคะแนนเลยกัดอะ
ยัง
ยัง
ไม่แซงหรอกเราตายเยอะกว่าติด เล่น
All right, let's move out.
เล่นเกิน
ใครมีคีดเดอร์ยืมหน่อยดิ
การอะ
เรา หมดแล้ว
เราไม่มีอ่ะ
ขอพกบอมหน่อยดิ
ไอ้แม็กก็มีแต่อย่าให้เลยโอ้ยยิงทะลุมาเลยอะ
ขอพกบอมหน่อยดิป้องกันตัว ไปว่าฟุกว่า
แม่งยิงทะลุกำแพงมาเลยอะหน้ากากหลุดเลย
ไม่มีแล้วด่ะไปกลับ
เฮ้ยหลบหลบหลบจะยิงถังแก๊สแล้ว
มีแต่โปร แค่นี้เมียโปรอะ ฮะ
เดี๋ยวดูหลังให้
เฝ้าหลังดีกว่า
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไม่มีเลยไม่มี
ดูหลัง
ถือมือขวาไม่ถนัดเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหปล่อยคอกูไปหนึ่งดอก
โอ๊ยอ้าว
อุ้ย
โอ้โหเปิดปิงมือ
มันโปรเว้ย
เฮ้ยเออ
ถนัดมาตายเลย เกมโดนยิงไล่หลังมา เมื่อกี้
Bomb has been planted.
เดี๋ยวดูแล้วกันคนโปรอ่ะ เฮ้ยพวกยา
อุ้ยพวกมึงยิงโดนด้วยแฟด
เฮ้ยเมื่อกี้ยิงโดนเมื่อกี้ยิงโดน
มันโดนแฟดมันโดนแฟด เฮ้ยเจมโคตร เจมสุดยอดมาก
เฮ้ยหลัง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  หลัง เฮ้ยอย่าลงไปอย่าลงไปอย่าไปเชื่อมัน ดูหลังคนหนึ่งดูหน้าคนหนึ่งดิเฮ้ย อะไรวะ
กระสุนจะหมดอ่ะ
ตู้
Double kill.
เหลือ45นัดพอดี
เฮ้ยสุดท้ายแล้วนะเว้ย
มีฟงมีเฝ้าด้วยนะโปร แท้
Okay, let's go.
พกไว้ป้องกันตัว เผื่อลูกกระสุนหมดพกกาบต่อเลย
จะบุกเอหรือบุกบี
AB บุกซีไป
เฮ้ยบุกแซดกันดีกว่า
โอ้โหแม็กลึ่งว่ะ
บุกว่าวแล้วแม็กซ์เรื่องว่ะ
อู้แม็กทะลึ่งเลยว่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบไง
ไม่สมกับเป็นผู้ใหญ่ในแคนเลย
ดูพกสวยดีว่ะเฮ้ยบ้านกูรวยมึงดูตอนถือพกคู่ใช่ป่ะเวลาถือพก
นะ พกเงินพกทองเลย พกเงิน
เฮ้ยหลังหลังหลัง หลังหลังมาสองตัวเลย
Headshot.
เลือดเหลือแปด
Double kill.
ไม่ได้แดกสปิริต
มันโดนระเบิดกูไปอ่ะมันโดนระเบิดกูไปสองตัวเลยมันไม่ตาย
มันน่าจะ
แล้วเหลือ18คนเลือดน้อยย่อมไม่บู ปาแฟดไปแล้ว
ตายโอ้ไม่ยอมตายน่าจะกระอักอ่ะ
ปาแฟด ปาแฟด
ตายได้ไงเนี่ย
อ้อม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  ต้องแหละ
อ้อมทำไม วางดิวางชอบไหมเหรออ่ะเราวางก็ได้
ขวาขวาแม็ก มันต้องเป็นกูที่ตายคนเดียว
Bomb has been planted.
ลูกซองตรงนี้ลูกซองตรงผู้ชายด้วย
โอ้ได้แหละ
ไม่เห็นแล้ว
เมื่อกี้ได้ยินเสียงพก แปลว่ามาทางถังขยะป่ะ
มาทางรถอะแน่เราเห็นแล้ว
โอเคโอเค
เฮ้ยกัดเห็นแล้วกัดเห็นแล้ว
โอ้โห คิดผิดแล้ว
Protection. Red team win.
เฮ้ยกระซิบมันเลยกระซิบมันเลยก่อนที่มันจะด่า มันออกไปหมดละ
คอมเรามันคุมไม่ได้อ่ะ
ด่ามาเลย
คอนโทรลได้นะ